สวัสดีจ้า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ฉันได้สิ่งนี้มาพี่โจ สวัสดีนะ unbox ไหม unbox กัน อยากฟังเพลงก่อนหาเพลงก่อนได้ไหม น้องเจ เจพี่มีอะไรจะอวด พี่ได้สิ่งนี้มา แบ่งไหมนะ <laughs> เอาไปล่ะชอบตัวไหน ถามแค่นี้ชอบตัวไหน พี่ช่วยหาร้านพี่ให้ได้ ว่างแหละทำไมพี่โจ คือเอาอย่างนี้นะ คือเอาอย่างนี้ ได้ secret ไหม จะได้ secret หรือเปล่า คือหนูไม่เคยมีดวงกับสิ่งอะไรที่เรียกว่า secret เลย ไม่มีดวงเลย แล้วซึ่งกล่องนี้จะได้ secret หรือไม่ มาดูกัน มาดูกัน ไม่เปิดละเพลง ขี้เกียจหา น้องน่ารักมากอ่ะ แล้ว secret มันคือตัวสีน้ำตาล ซิโมโม ซิโมโมนะ เราจะมาดูกันนะทุกคน ทั้งหมดนะคะ มี 2 4 6 8 10 10 ตัว ลักษณะน้องๆจะเป็นแบบนี้ โอ้ my god ตื่นเต้นอ่ะ เอามาเริ่มกล่องแรกกันเลย กล่องแรก นี่คือน้องๆ และนี่คือ secret คือคอนี้มันน่ารักมากอะ like น่ารักมากๆอะมันควรจะมีอะทุกคนนะ มาดูกันดีกว่า ตัวแรก คือมันน่ารักหมดเลยทุกตัว ตัวแรกชิวๆ ตัวแรกยังไม่ต้องลุ้นอะไร โอ้ นอน นอนมีอันนี้ด้วย นอนมีบอร์ดโยคะ like something like น่ารักมากๆ แล้วการ์ดทุกคนการ์ดคอนี้น่ารักตรงที่ว่าเป็นอย่างนี้ น้องหักขึ้นมาได้ นี่คือความน่ารักของคอลเลกชันนี้นะคะ ถูกต้อง มันถูกต้อง จบไปหนึ่งตัวนะ งึบ โอเค เราจะมากล่องที่สองกันอย่างต่อเนื่อง มันน่ารักมากเลยอะลองมาเป็นอย่างนี้แป๊บนึงนะขอหาที่ก่อน แกะเลยแล้วกัน คือ secret จะออกไหมแค่นี้แหละ secret น่ารักมาก ใช่ไหมพี่นนท์สวัสดีพี่นนท์ ตัวแรกก็ได้ พร้อมกับการ์ดจ้ะการ์ดนี่ก่อน แล้ว secret น่ารักมาก secret จะเป็นแบบยืนบนหินน่ะ มันน่ารักสุดๆไปเลย นี่พี่โต้หนูกำลังแกะเลย secret จะแตกไหมอยากได้ secret อะ โอ้ยอันนี้น้องขาวน้องขาวทำอะไร น้องขาวทำอะไร น้องขาวอย่างนี้เลย น้องเป็นเต้นคิดคิดเวอร์ชัน180 องศาที่เธอคิดฉันคิด for I ต้องยืดหลังอย่างนี้นะคะถ้าจะเต้นคิดคิด แบบนี้นะคะ ถูก แล้วมันการ์ดเป็นอย่างเงี้ยฮ่าดาขึ้นมาน่ารักอะน่ารักไปเลยแบบน่ารักสุดยอดเดี๋ยวนี้การ์ด Pop Mart เขามีลูกเล่นนะ ว่าบาปเด้อ ถูกอะดีอะ ต่อไปอย่างต่อเนื่อง ตื่นเต้นอะอยากได้อะอยากได้ secret อะคือ secret คอนี้มันน่ารักมากอะทุกคน คิด180 องศานะคะ for I นะคะท่านี้นะคะยืดนะคะ สวัสดีนะอ้ำ อันนี้นะคะ เป็น นอน ทำอะไรดี นอนจะหกกบก็ไม่เชิงน่ารักอะ ทำไมอะตอนเนี้ย รู้สึกว่าจะไม่มี secret เลยอะแบบว่า ดวงไม่ถูกกับ secret มากๆอะ ต่อไปต่อเนื่องกล่องนี้แน่นกล่องนี้แน่น กล่องนี้แน่น Oh my god ขอเหอะ สักคออะ ไม่น่าใช่ละมาทรงนี้อุ้ยแต่ถุงใหญ่ถุงใหญ่ น้นเป็นอะไร น้นทำอะไรอันนี้น้นทำอะไร อ๋อ น้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนะ น้องเป็นอย่างนี้ค่ะ น้องยืด ที่เธอคิดฉันคิด คิดว่าใจเราตรงกัน ตรงหน่อยตรงกับ secret หน่อย ขอหน่อย ไม่มีดวงกับ secret เลย คูโบคอที่แล้วก็ไม่ได้ secret ยังหา secret ไม่ได้เลย เอาละนะเราผ่านไปแล้ว4 ตัวค่ะตอนนี้ไม่มีวี่แววของ secret เลยด้วยซ้ำตอนนี้ ไป กล่องนี้แน่นกล่องนี้แน่นได้ทุกกล่องเลยได้ทุกกล่องเลย ให้ตายเถอะ ไม่ใช่ secret อะ อุ้ยน้องตัวสี อย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง secret ไม่มาเหรอ มาหน่อย มาหน่อยขอหน่อย คือซีต้องมาได้แล้วอะ secret ต้องมาได้แล้วอะแค่นี้อะ ทำไมถึงไม่โผล่มาเลยอะ อุ้ยแล้วน้องเป็นขนกำมะหยี่ด้วยทุกคน แบบ detail น้องอะน้องเป็นขนกำมะหยี่นะ ขนกำมะหยี่น่ารักอะ เอาไว้ตรงไหนดีไว้ตรงนี้ อันนี้ไว้นี่เลยคิด180น่ารักไหม น่ารักเนาะ ต่อเนื่องต่อเนื่องครึ่งทางแล้วตอนนี้ครึ่งทางแล้ว โอ้ my god ทำไมไม่มี secret ขอหน่อยเถอะได้ปะ อุ๊ยอันนี้แนวตั้ง secret แนวตั้งนะ จบ ไม่ใช่ นี่ น้องสีขาน้องสีขาอันนี้น้องสีขา แล้วคือตอนนี้ห้องก็เริ่มไม่มีที่วางละ แล้วก็คือถ้าเราจะวางอ่ะ แต่จริงๆก็หนูยึดคติที่ถือว่าซื้อไปก่อนเดี๋ยวก็มีที่วางเอง อันยองพี่หลิน หนูว่ามันได้อยู่อะ หนูว่ามันต้องมา มันจะมีใช่ปะ secret อะ มันจะมาหาหนูใช่ปะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ยาวอันนี้ยาวอันนี้ยาวเลย ตัวสูงไหมถ้าตัวสูงคือ secret ไม่เป็นไร อันนี้เป็นปางนั่งสมาธิ แต่หลับ จบ ปักหน้านี้เลย โอ๊ยไม่ได้อ่ะให้น้องไปหลับด้านหลังแล้วกัน น่ารักมากเลยอ่ะตอนเนี้ยมันดูแบบกระจกกระจิกไปหมด ทุกคน มันเหลือ3กล่องสุดท้ายแล้วหนูจะได้ secret ไหม หนูรู้สึกว่าสิ่งนี้มันน่าจะคือ secret หนูรู้สึกได้ หนูหวังว่าเพราะมันแน่นมากแบบ secret มันตัวสูงไง secret มันตัวสูง มันต้องมาแล้วแหละ อุ้ยน้องหลับ ขอร้องอะ อุ้ย คิดว่าใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ คิดไปเองล้วนๆเลย ที่เธอคิดจบ อย่าบัง blocking กันค่ะเด็กๆอย่าบัง blocking กัน อยู่อย่างนี้นะอย่าบัง blocking กันโอเค อ่ะ แล้วก็มาสอบตัวสุดท้ายละ สอบตัวสุดท้ายละ ตอนเนี้ย ยังไม่มีลูกบอลหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีตัวนี้นะ ตอนนี้ไม่มีสีเขียวอันนี้กับไอตัวนี้ไม่มีสองตัวแล้วก็ secret secret มาไหม แต่คอที่อยากได้ secret บ้างอะ ขอได้ไหมอะแบบอยากมีความรู้สึกแบบเฮ้ยฉันหยิบมาแล้วได้ secret อะแบบอยากมีความรู้สึกอย่างนั้นอะไม่เคยมี จะมีปะ ไม่ใช่อ่ะ นั่นไง ไอเด็ก หมุนล้อ เป็นไอเด็กหมุนล้อ กล่องสุดท้ายแล้วทุกคน ทุกคนมันจะเป็นกล่องสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะสุดท้ายที่เรียกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เอาไว้ตรงไหนให้มันไม่บังกันดีวะ ไม่มีให้มันไม่บังไม่มีเลย ใช่ไหม อย่ามาคิด มันต้องอะไรอย่างงี้วะ อ่ะได้อยู่ อย่าบัง blocking กันค่ะเด็กๆ โอเค อ่ะอันนี้พอได้ไม่แย่ และนี่ คือกล่องสุดท้าย ทุกคนคะ มันจะเป็น secret หรือไม่ มันจะใช่ secret หรือไม่ ขอเหอะ ขอหน่อย secret เธอนะ Oh my god มันจะมีสักครั้งไว้ที่แบบเปิดมาละอ้าว secret like ยกบล็อกขึ้นมาละอ้าว secret อย่างเงี้ย ไม่ secret เฮ้ย ทำไมวะ ทำไมวะ secret มันยากขนาดนี้เลยดิ ทำไมวะ ยิงอะ secret ยิงกันนุมากเลยอะหน่อยอะ และนี่นะคะผลประกอบรวมของเรา คือน้องพวกนี้ บูบี้ทั้งหลาย ลองหาจัด blocking ให้เด็กๆก่อน เด็กๆอย่าชน blocking กันค่ะเด็กๆ เด็กๆ blocking ชนนะคะ อ่ะ อะไรประมาณนี้ผลประกอบรวม ค่ะ น้อยอ่ะ ไม่ได้ secret อ่ะอโปเหรอ ว่าไงเด็ก สวัสดีเด็กๆทั้งหลาย โปไปแล้วนี่โปไปแล้วแต่อาอยู่สวัสดีนะอาไออะ ไม่ได้ secret ทำไม ถึงไม่ได้ secret ไม่เคยมีดวงกับ secret เลย ไม่เคยมีเลยแล้วรู้ไหมการหา secret มันแพง การที่เราจะมาซื้อหนึ่งคอลเลกชันให้มันครบเนี่ย ถ้าเราอยากได้ secret มากๆอ่ะ secret ปล่อยขายมันแพงนะเว้ย ไม่มีตังค์ซื้อหรอก ขายทีกันแพงเกิน เราก็ไม่มีดวงที่จะได้เลย ทำไมวะ เสียใจนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะก็สู้หนูก็ไม่เคยได้ก็จริงอะทำไมเราไม่เคยได้เลยวะ เราไม่เคยได้ secret เลย ซื้อพวงกุญแจมาได้สีซ้ำอีก ทำไมวะ เป็นสีที่ไม่ได้อยากได้ด้วย การสุ่มมัน ลงแย่เกิน ตายเหอะน้อยว่ะ ชีวิตคนเราอะนะเริ่มซีเรียสแล้วเมื่อมันไม่ได้ secret อะ มันต้องไปหา secret อยากให้มันได้ไง ถูกปะล่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคอลเลกชันเนี้ยน้องมันน่ารักกัน สิ่งต่อไปที่เราควรจะซีเรียสกับชีวิตต่อก็คือเอามันไปไว้ไหนกัน เราจะเก็บน้องบูทั้งหลายนี้ไว้ที่ไหนดีในห้อง ห้องไม่มีที่เก็บแล้ว เย้ ไม่มีที่เก็บแล้วแตงพูดไปเรื่อยทำไม พี่พูดไม่ไปเรื่อยเท่าน้องอะ ถูกไหมพี่กล้วยทำไม ฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะมันดีกว่าซื้อหวยนะลูกหวยหนูก็ไม่ถูกหนูไม่เคยซื้อเลยหนูไม่เคยเดาหวยถูกด้วย ชีวิตคนเราอะนะ เริ่มซีเรียสแล้ว ซื้อกล่องสุ่มทีไรไม่เคยได้เลย secret น้อยวะ เรียบร้อยนะคะ10 กล่อง จบ อาแซวอะไรอะ อาแซวอะไรทุกคนขำอะไรกันอะหนูมัวแต่บ่นนะหนูขอโทษ ซื้อใหม่ไม่ต้องน้อย ซื้อใหม่ ซื้อใหม่เลยเหรอคะคุณพี่ ปิดตำนานนะคะ จบแล้ว จบแล้วไม่มีแล้วพี่ตั้ง สวัสดีค่ะหนูไม่ได้ secret อะพี่นอยอะ น่ะฟ้าตกเลย หนูเพิ่ง unbox ไปพี่ตั้งหนูเพิ่ง unbox ไป แล้วหนูก็ไม่ได้ secret หนูน้อยมาก แต่มันยังไม่หมดแค่นี้หนูยังมีตัวสุ่มอีก ฮ่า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  อีกกล่อง ไม่เป็นไรถ้าเราใช้เงินมากพอเราจะได้พี่ secret มันแพงอะดิประเด็น คือแบบอยากมี feel ที่แบบว่าเฮ้ยแกะออกมาแล้วเอ้ย secret อย่างเงี้ย แต่ไม่เคยมี มาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า อยากได้สีนี้อ่ะ อยากได้สีนี้ ครั้งที่แล้วสุ่มมาได้สีนี้ แต่อยากได้สีนี้ จะได้ไหมสีนี้ มาดูกัน เฮ้ย คือแบบ ไม่ได้ secret แล้วไม่พอนะยังได้สีที่ไม่อยากได้อีกมันเศร้าปะ ขออะไรเหอะสีเขียวอะ มาหน่อยเด้ มาหน่อยเฮ้ยมาหน่อย เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ เฮ้ย ตัวนี้เท่อะไม่เป็นไร happy ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ชอบได้ปะ น้องโคตรเท่อะน้องโคตร cool เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ให้อภัยอันนี้โอเค เป็นสีที่อยากได้ลองลงมาจากสีเขียว เอ้ยแต่อันนี้ได้อันนี้เท่ว่ะเอ้ยตัวนี้เท่ จ้าบอ่ะ เฮ้ย นางมี secret 2ตัวด้วยนะจะบ้า Oh my god เท่ว่ะตัวนี้มันเท่อะ ตัวนี้มันเท่มากอ่ะ ฮ่า เฮ้ย เฮ้ยว่าไปอันนี้เท่อะ ใส่อันนี้กัน ชุบปะดุบปีดุบปะปา น้องเป็นพวงกุญแจ สวัสดีค่ะพี่เบิร์ด น่ารัก และสิ่งนี้ก็น่ารักมากวันนี้เป็นธีมพาสเทลสุดๆหวานมาก ก็ เดี๋ยวจะไปละมีอีกไหมเหรอ จะมีอีกไหม ที่จุ่มเหรอ จริงๆมีอีกกล่องนะ ฉันมียกบล็อกอีกกล่องหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันยังมีอีกกล่องหนึ่งที่ยังไม่ได้แกะมันเป็นลาบูบูคอลเลกชัน museum อ่ะ มันเป็นงาน art ของปารีสที่เขามา resell แค่เฉพาะที่ Pop Mart ปารีสอ่ะ ฉันมีคอลเลกชันนั้นอีก ที่ยังไม่ได้แกะ แต่ฉันว่ามันยังไม่ถึงฤกษ์ที่จะต้องแกะ ไว้แกะครั้งหน้าเดี๋ยวมาไลฟ์ ได้ไหม แบบว่า มันเป็นคอลเลกชันที่หนูไปเดินที่ป๊อปแลนด์ แล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบตัวเดวิดมาก เดวิดมันเท่มาก แล้วก็ อยู่ๆเขาก็ resell ที่ปารีส แล้วหนูก็ได้มันมา แล้วหนูรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงฤกษ์ที่ต้องแกะหนูยังตื่นเต้นทุกครั้งที่จะจับมัน หนูแค่บิวให้ทุกคนอยากให้หนูแกะเท่านั้นแหละ แต่หนูว่ายังไม่ถึงเวลา อยากให้แกะอะดิอยากให้แกะอะดิ เอาไปว่าเดี๋ยวเอาลงมาให้ดูแบบขำๆก่อน จะเอามาให้ดูแบบขำๆ ปีนแป๊บนึง มันเป็น คอลเลคชันนี้ ซึ่ง คือเราจะเป็นแบบ feel พวก แวนโกเอยโมนาลิซาเอย Screaming เอยเดวิดอะไรอย่างเงี้ย ถูก ก็คือคอลเลกชันนี้ หนูยังไม่รู้ว่า Secret มันคือตัวไหนอะ แบบไม่มี Secret ในนี้ให้ดู แต่มันสวยมาก อยากได้เหมือนกันนะ Secret คอลเลคชันนี้น่ารักมากอะ แต่หนูรู้สึกว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องแกะมัน จริงๆหนูได้ตัวเนี้ยมานานมากละ หนูยังทำใจที่จะแกะมันไม่ได้ เพราะว่า ไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน แต่คอนี้สวยมากอะ พูดจริง แบบไปเห็นที่ป๊อปแลนด์แล้วมันแบบโหอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ resale เลิศเนาะ สิ่งนี้เลิศอ่ะ แต่ยังไม่แกะ ยังทำใจในการแกะไม่ได้อ่ะ ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์แกะใหม่ดีกว่า สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย อ้าวพี่ขอ